ข้าพเจ้าทรงการที่ได้ของใช้ และประสิทธิเมเดชะภวัง โทษแสงแดง พุทธัง
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปเปิดจองวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้ว ปวสโรนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเอาวันนี้นะครับก็ จะมาทำการเปิดจองเหรียญโชคดีนะครับ หลวงปู่แผ้วปวสโรนะครับ วัดรางหมันนะหรือเรียกอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดประชาราษฎร์บำรุง นะครับ รุ่นนี้ก็ได้มีพิธีพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและอีกอย่างคือ ที่ผมรู้ได้นะครับ ก็สืบเนื่องจากพี่ๆ FC นะหลาย ๆ ท่านทักกันมาเยอะมากนะครับว่าอ้ายพาเพลินเอาเหรียญหลวงปู่แผ้วมา ให้บูชาหรือเปล่านะอ่ะ ก็เลยต้องเอามานะครับ ตามใจ PFC สัก หนึ่งรุ่นนะ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าหลวงปู่แผ้วนะครับ ท่าน ก็เป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูป นะครับ พระเกจิดังอีกหนึ่งรูปนะครับ แห่ง เมือง กำแพงแสนนะครับ หรือเทพเจ้าเมืองกำแพงแสนนั่นเองนะครับ แต่ชาวบ้านนะจะ มักติดปากกันนะครับ เสื้อเกราะแห่งเมืองกำแพงแสนนั่นเองนะครับ เป็นพระภิกษุห้าแผ่นดินนะ นี่ วันนี้นะผมก็ได้จองนะครับ กับทางวัดโดยตรงนะครับ ผมไม่ค่อยกล้าเช่าที่อื่น พักนี้นะไม่ค่อยกล้าเช่าที่อื่นนะครับ พี่มิตรค่อนข้างจะระบาดนะก็ระวังกันด้วยนะครับผมพี่มิจฉาชีพนะ อ่ะที่ผมเอามานะที่ผมจองมานะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ลักษณะเหรียญนะนี่ เป็นเหรียญหันข้างรูปเหมือนขององค์หลวงปู่นะครับ ปีนี้นะครับหลวงปู่ก็อายุ ครบ102 ปีนะครับโอ้โห นานๆเราจะได้ร่วมบุญกับพระเกจินะครับที่มีอายุมากกว่า100ปีนะ เหรียญโชคดีนี้นะครับก็เป็นเหรียญรุ่นแรก นะครับจัดสร้างขึ้นมาเพื่อสมทบทุนสร้าง พระมหาเจดีย์นะครับ และ ทำบุญลงทานกับวัดรางหมันนะ รุ่นนี้นะ เป็นนามมงคลนะครับดุจเสมือนพรครอบจักรวาลนะครับโชคดีค้าขายดี ร่ำรวยดีสุขภาพดีปลอดภัยดีนะครับ นี่ ด้านหลังเหรียญนะครับผมก็ ที่นำมานะครับจะเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับผมก็จะเปิดให้บูชานะครับเหรียญละ250 บาทนะฟังไม่ผิดนะ250 บาท นะครับ เหรียญหลักร้อยนะครับพุทธคุณนะถ้าพุทธคุณเนี่ย หลักล้านนะ เมื่อมากกว่าล้านด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าหลวงปู่ แค่จับสายสิญจน์ไม่ต้องสวดนะครับ ก็ขลังแล้ว นะครับ แค่จับสายสิญจน์ไม่ต้องท่องบทสวดนะครับก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพนะครับที่หลวงปู่ท่านปลุกเสกเหรียญนี้นะครับทุกอย่างชัดเจนนะครับนี่ก็จะเป็นเจดีย์นะครับที่กำลังจะจัดสร้างนะครับ กำลังจะจัดสร้างเป็นแบบนี้นะครับนี่สมทบทุนการจัดสร้างพระมหาเจดีย์กำแพงแสนนะจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่คนนครปฐมก็จะ รู้จักกันดีนะครับ เพราะหลวงปู่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแล้วก็ พัฒนานะครับพระพุทธศาสนานะครับอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับเหรียญละ250 บาทนะครับ3เหรียญนะ700 บาทนะครับถ้า5เหรียญนะครับ 1,000 บาทจัดส่งให้ฟรีไปเลยนะเก็บเงินปลายทางผมมีจำนวนจำกัดนะวันนี้เบื้องต้นผมก็ได้มีการโพสต์ <laughs> นะ แหมโพสเฉยเลยนะ โพสภาพนะเหรียญไปนะก็มีหลายๆท่านเนี่ยถามกันมาเยอะพอสมควรแล้วแล้วก็ได้มีการจองไว้บ้างแล้วล่ะนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะรันเลขเฉพาะเหรียญทองคำจำนวนที่สั่งเท่านั้นนะครับส่วนรายการอื่นนะครับจะเป็นเนื้อเงินทองเหลืองละวะทองแดงรมดำนี้นะ จะตอกโค้ดนะครับจะตอกเพียงโค้ดภาษาจีนเท่านั้นนะครับก็จะมีคำว่าชิง นะหมายความว่าเฮง แล้วก็รุ่งเรืองนะครับแล้วก็ฟูนะครับ หมายความว่าร่ำรวยนั่นเอง นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะมีณชาลีติ นี่ อยู่บนนี้ นะครับ แล้วก็โชคดีนะครับ คำว่าโชคดีเนี่ยนะก็เป็นลักษณะลายไทยนะ นี่แล้วก็ด้านล่างก็ชัดเจนนะครับวัดรางหมันนะ2568นะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นแรก นะก็อยากให้ทุกคนนะครับได้คนละเหรียญ2เหรียญนะครับ หรือท่านใดนะครับที่จะ กลับบ้านนะครับ ก็พกพาไปได้นะพกพาเหรียญติดตัวองค์หลวงปู่ไปนะครับ เพื่อเป็น สติเตือนใจนะครับ ไม่ประมาทนะฮะ นี่ หรือเอาไปแจกลูกหลานได้นะครับ นี่ เป็นเหรียญ เท่ากับ ไม่เท่าสินะ จะเล็กกว่าเหรียญบาทนิดนึงนะครับนี่ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับ ผมก็ได้ ภาพมานะครับ เดี๋ยวรอชมองค์จริงอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ บันทึกคลิปนะครับ ตอนที่มาตอนนี้ของกำลังส่งมานะครับ จากทางวัด นะครับ วันนี้ก็วันเกิดผมด้วยนะครับผมก็ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดไปด้วยนะครับ นี่โอ้โหศิษยานุศิษย์นะครับ มี งานครั้งใดนะครับ งานวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็มีศิษยานุศิษย์ไปร่วมทำบุญกับหลวงปู่เยอะมากนะครับ นี่ หลวงปู่ท่านดังมานานแล้วนะ นี่ก็ออก สื่อออกโซเชียลค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่ได้ร่ำเรียนอะไรมานะฮะเรียนไสยศาสตร์ มานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีอะไรรายการไหนนะที่ผมเคยดูอยู่ เขาก็ได้ถามว่า อ้าวแล้วศิษยานุศิษย์ที่พกเหรียญขององค์หลวงปู่ไปแล้วก็ ยิงไม่เข้าล่ะนะหลวงปู่ท่านก็บอกว่า พระไม่ให้เข้า นะเขาบอกว่าก็ไม่ให้เข้าเขาพูดอยู่ <laughs> ท่านพูดแค่เนี้ยนะ ก็ไม่ได้ อะไรมากนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นณชาลีตินะครับ นี่อ่ะความหมายแปลว่าอะไรก็ ลองแปลกันดูนะครับ นี่เจดีย์ก็ที่กำลังสร้างนะครับ นี่นะครับ ทุกคนมาจะได้ระลึกถึงนะครับ ถึงองค์หลวงปู่นะครับ นี่ก็ติดต่อมาได้เลยนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มียอดสั่งจองกันมาเรื่อยๆนะคนละเหรียญ2เหรียญนะครับ นี่เจ้ากี่เหรียญก็แจ้งมาได้เลยนะครับ เหรียญละ250 บาทนะ นี่ปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เห็นไหม นี่ โอ้โหตื่นเต้นนะ วันนี้ผมก็ตื่นเต้นก็ได้ร่วมบุญกับ องค์หลวงปู่ไปนะฮะ พระเกจิที่ มีอายุมากกว่า100นะ หายากนะครับหายากปัจจุบันนี้หายากแล้วจะมีไม่กี่รูป นะครับ นี่ฟูนะครับ จะหมายความว่าร่ำรวยนั่นเองนะครับ มันจะเป็นภาพบรรยากาศ ปลุกเสก แล้วก็ อีกตัวอักษรหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นฟูนะครับต่อไปชิงนะชิงผมได้ปริ้นมาไหมผมว่าไม่น่าจะได้ปริ้นมานะเดี๋ยว ชิงก็หมายความว่าเฮงนะครับหรือ รุ่งเรืองนั่นเองนะผมไม่น่าจะได้ปริ้นมานะทุกคนนะ เพราะเครื่องปริ้นผมค่อนข้างมีปัญหา นี่ก็มีภาพเยอะนะตอนแรกมีเยอะนะแต่เครื่องปริ้นผมน่าจะหมึกหมดนี่ผมก็เลย เนี่ยมีปัญหาผมก็เลยแยกไว้นะครับนี่ก็โอ้โหดูครับชนเป็นซากเหล็กนะแต่รอดปาฏิหาริย์ นะ ในเรื่องแคล้วคลาดนะครับแต่หลักๆแล้วอ่ะนะหลวงปู่ท่านจะเด่นในเรื่องของ โชคลาภนะครับค้าขายประมาณนี้นะครับแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ตำรวจทหารนะครับ ก็ได้นำเหรียญไปติดตัวนะได้พกติดตัวไปนะครับก็มีปาฏิหาริย์นะครับ เรื่องยิงไม่เข้าบ้างนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยตลอด นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า น่า อัศจรรย์นะครับแต่ก็เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะ ไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อนะในเรื่องตรงนี้นะครับเพราะว่า แต่ละครั้งแต่ละเหตุการณ์เนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ได้แบบไม่อยากให้เกิดหรอกใช่ไหมไม่อยากให้เกิดหรอกนะครับเพื่อที่จะเกิดแล้วทำให้ มีกระแสพระราคาขึ้นมันไม่คุ้มหรอกนะครับเป็นผมผมก็ไม่เอานะผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ นี่แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ในยามที่เรา วิกฤตนะครับ นี่ เละเทะนะครับหลายเหตุการณ์จริงๆนะครับผมจะปริ้นมาหลายเหตุการณ์อยู่แต่ก็ เครื่องปริ้นดันมีปัญหานะครับ นี่อ่ะก็เป็นอันว่านะครับผมก็ได้มาไม่เยอะนะครับก็ หมดแล้วก็หมดเลยนะครับ นี่หมดแล้วหมดเลยก็ ถ้าหมดตรงนี้แล้วก็สามารถไปบูชาที่วัดได้นะครับวัดรางหมันนะจังหวัดนครปฐมก็สามารถเดินทางไปได้ นะครับ นี่ถ้าหมดตรงนี้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดนะฮะ ที่จองมาแล้วทันก็เดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับ ท่านจะได้ไม่ต้องเดินทางมานะครับบางท่านก็อยู่เชียงใหม่เชียงรายนะ อยู่ใต้บ้างเหนือบ้างนะฮะ ไม่ สะดวกเดินทางมาก็ ผ่านผมได้นะครับเดี๋ยวผมจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับท่านก็แค่รอ รับ วัตถุมงคลที่บ้านนะครับ แล้วก็รับประกันแท้ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเช่ามากับวัดโดยตรงนะครับ โอนก็โอนเข้าบัญชีวัดโดยตรงนะ นี่ สนใจทักมาได้เลยนะครับ นี่ หลวงปู่แผ้วนะครับ ปวสโรนะครับ ปวสโร นี่ ออกสื่อต่างๆนะครับ ก็ลองค้นหานะครับ หลวงปู่แผ้วนะครับ วัดรางหมันแค่นี้แหละนะ โอ้โห จะเห็นเรื่องประสบการณ์การถ่ายทำนะ เยอะมากนะครับ เกี่ยวกับองค์หลวงปู่ นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสมัยก่อนที่ท่านแบบ อายุ ยังไม่ถึง100นะครับ ท่านดังนะ พอๆกับหลวงปู่มหาศิลาเลยนะครับ มีงานครั้งใดนะครับโอ้โหผู้คนจะแน่นวัดเลยนะครับ แต่ด้วยปัจจุบันนะครับท่าน ชราภาพ เยอะแล้วนะครับ200 ปีแล้วถือว่า โหถือว่าสุดยอดนะครับถือว่าสุดยอด นะ แต่ก็ยังมีศิษยานุหานะครับ ยังมีศิษย์ เข้าไปกราบท่านอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบ ก็ จองได้เลยนะครับ เดี๋ยววัตถุมาถึงผมแล้ววัตถุมงคลนะมาถึงผมแล้วเดี๋ยวผมก็ทำการจัดส่งให้ รุ่นนี้ผมไม่ได้ติดเลขนะเพราะว่าเป็นเนื้อเดียวกันก็คือเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ และ ไม่ได้รันเลขนะครับ ผมเลยว่า ไม่ขอติดเลขแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลุ้นอะไรนะ ก็รอรับที่บ้านกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็จบคลิปเพียงเท่านี้ผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ วันที่ 31 มีนาคม 2568 นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยที่อวยพรนะครับ วันเกิดให้ผม นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญนะครับ หลวงพ่อหลวงปู่คุ้มครองนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่ว่าท่านจะ อยู่ที่ไหนนะครับ ก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับ ค้าขายร่ำรวยกันทุกๆคนเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคำอวยพรนะครับ ทั้งส่งมาในข้อความก็ดีนะครับ ทั้ง ใต้โพสต์ก็ดี นะครับ ก็ หลังจากนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีวัตถุมงคลอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ติดตามไว้อ้ายพาเพลินจะ คัดนะครับ พระ สวยนะครับพิธีดีพระเกจิที่กราบไหว้ได้สนิทใจนะครับ แล้วก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับ มานำเสนอให้ทุกท่าน ได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้อ้ายพาเพลินต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ